เพราะว่า FC หลายๆคนคอมเมนต์มาว่าไม่วงกลมให้หน่อย
ไม่วงกลม
อยากได้วงกลม อ่า เดี๋ยวจัดให้พี่น้องไอ้ผมกำลังโทรอยู่
วงกลมนะคะที่เราลงคลิปไป
ให้แล้วก็ยังยาก
ให้เราทั้งอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
จักเพิ่นสิรับเพิ่นบ่รับเด้อบ่แม่นเพิ่นแล่นหลบ
เล่นรถลูกปืนนี่มั้ง
ระเบิด
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม โทรหาบ่าวอิสราเอลกันเนาะ
ครับ
หลังจากปล่อยไปแล้ว พี่น้องก็อยากได้ตัวที่เพิ่นวงกลมให้นะครับ
ฮัลโหลครับ
น่าน
นั่นรับอยู่
เอาฟังเสียง
เสียง
นี่
เงียบ เงียบครับพี่น้อง ขอให้ฟังเสียงบ่าวอิสราเอลตัวจริงเสียงจริงเสียงแท้ ต้องเสียงนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า นี่ครับ
เราจะเรียกของเพลงแน่นอน
นี่บ่าวอิสราเอลของแท้แน่นอนนะครับผมอ่าเดี๋ยวนะครับ
หลายๆคนคอมเมนต์มาว่า
อืม
ไม่ใช่คนอิสราเอลหรอก
อ่า
มันโทรคุยกันเองอยู่ในประเทศไทยนี่แหละว่าซั่นว่า โอ้ย
ครับ
หลาย
เอานะครับ
ถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นจะได้ลบลูกปืนเพิ่นจะได้ลบลูกระเบิดเพิ่นจะได้
บ่าวบ่าวอิสราเอล
ครับ
ครับผมหลังจากที่ปล่อยตัวเลขแนวทางออกไปแล้วเนาะนะครับก็มีหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแม่นปะครับ
แม่นครับ
แล้วก็สองแปดสามแม่นปะครับ
แม่นครับ
สองตัวล่างนี่มีห้าสี่กับห้าหกแม่นปะครับอืมนะครับผมอันนี้คือเป็นเสียงจากบ่าวอิสราเอลนะครับ ซึ่งโทรหาเพิ่นนะครับเนาะแต่ว่าอยากให้เพิ่นโซ่หนาเพิ่นกับประกล้าศโซ่หนาอยู่นะครับเนาะเพิ่นให้เพิ่นปิดไปก่อนนะครับ ปิดความรอไปก่อนนะครับ รอกว่าแอดมินอยู่เด้บ่าวอิสราเอลอะ
ค่ะ
<laughs> นะครับแล้วที่นี่ FC เพิ่นก็อยากได้จังหวัดที่แล้วนะครับ อยากได้จังหวัดที่แล้วคือว่าอิสราเอลเน้นเก้าสองนะงวดที่แล้วเนาะนะครับแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อ่า
แม่นครับ
แม่นงวดนี้พี่น้อง FC เพิ่นอยากได้ตัวเน้นๆตัวที่จะเอาลงทุนนะครับบ่าวอิสราเอลมักตัวใดชอบตัวใดครับ
อ่าตีหนึ่งกับอาซีครับ
41 กับ54
วงกลมบ่
นะครับ
แม่นครับ
เอาเอาที่เราเขียนมาวง
41 กับ 54 นะครับ มักอยู่แค่นี้บ่ครับบ่าว
วงวงกลมเลยสี่หนึ่งสี่หนึ่งกับ
แค่นี้เนาะตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่เนาะเฮ็ดงานหรือว่านอนพักผ่อน
สี่หนึ่งกับห้าสี่วงกลม
เห็นงานครับเห็นงานอยู่ครับ
อ๋อรบกวนจังหน่อยเด้อรบกวนจังหน่อย
วงกลมสี่หนึ่งกับห้าสี่
น้องเรียนเปิ้ลอยู่ครับ
ที่มาให้เปิ้ล
เป็นไงงวดนี้มีความมั่นใจซ้ำไหนครับงวดนี้
อ๋อมันใจสูงอยู่ครับวันนี้
ฮะ
มันใจสูง
มันใจสูงอยู่
มันใจสูงอยู่ครับ
มั่นใจสูงอยู่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์บุละ
แปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ไปไหนครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับ เป็นไงงวดนี้ลงทุนมาหลายแล้ว
โอ้หลายอยู่ครับ
หลายกว่าเก่าอ่ะงวดนี้
ครับหลายเก่าอยู่ครับ
ของแท้มาของแท้มา
หลายกว่าเก่าเนาะ
ของแท้มา
ครับงวดนี้ก็จะในกระแสแตกคือเก่าเนาะครับเนาะบ่าวอิสราเอล
ที่แพ้
เอามีหยังให้เพิ่นฝากถึง FC นำแน่
เอา
ให้ฟังจากปากเพิ่นสัก
บ่าวอิสราเอลครับผม ครับ หลังจากปล่อยอิสราเอลเนี่ยมันมีหลายอิสราเอลซะเหลือเกินนะครับ ให้บ่าวอิสราเอลย้ำให้ FC เพิ่นติดตามนะครับ มาบ่าวอิสราเอลปล่อยเห็นแต่เพราะเพราะมาไอ้ผมพอนะครับ
แม่นครับ มันจะมีหลายเพจเอาแต่เราอิสราเอลเนาะแต่ส่วนเลขมันจะทางนี้เนาะ
อืม
ส่วนเลขของผมนี่ไอ้ไอ้พ่อพ่อผู้เดียวครับผมมีแค่สามตัวสองตัว
ถือสิปล่อยนี่
สองจุดแค่นั้นครับ
ตัวเลขตัวเลขก็มีซ้ำนี่เนาะครับเนาะสามตัวมีสองชุดสองตัวก็มีสองชุด
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ครับก็คือมีหนึ่งสี่หนึ่งสองแปดสามแล้วก็หาสี่แล้วก็หาหกนาะครับเนาะ
เป็นเน้นสองตัว
ครับ เอาเน้น
สองตัว
ดัง ๆ ให้เพิ่นนะครับ ผมสองตัวสามตัวเน้นตัวไหนครับ
อ่าตามตัวไปเน้นหนึ่งสี่หนึ่งเนาะสองตัวเน้นอ่าสี่ครับผม
ได้ยินไหมครับพี่น้องทุกคน
อ่าเดี๋ยวนี้นะครับเนาะพิมพ์มาครับผมพิมพ์มาครับพิมพ์มาครับพิมพ์มาครับ
วงให้แล้วนะครับ
หนึ่ง
สี่หนึ่
สี่หนึ่งนะครับ ที่บาเชฟเฉลียวเพิ่นเน้น แล้วก็หาซีเอาครับ
ข้อความถูกนะครับเพื่อการทดสอบ
บ่าวอิสราเอลนี่นะครับโทรหาเพิ่นเสียงจริง
อ่ะ
ครับ
ๆ จากบ่าวอิสราเอลนะครับอยู่ต่าง
เสียง จริงตัวจริง
เพิ่นวงกลมให้แล้วเนาะ
อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้เนาะ
อ่าเดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้วงกลมให้มาแล้วเด้อพี่น้องบ่าวอิสราเอลบ่าวอิสราเอลวงกลมให้แล้วครับ
พี่น้องก็ให้แล้วเพิ่นก็อยากได้ตัววงกลมขนาด
วงกลมตัวใหญ่ๆเอานี่เอาเน้นๆเลย
วงให้แล้วนะครับ
ตัววงกลมบ่าวอิสราเอลเด้อหนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่นะครับ แล้วก็สี่หนึ่ง
วงกลมตัวแดงๆให้นะครั
วงกลมให้เน้นๆเลย
บ วงกลมตัวแดงๆให้นะครับ
สีแดงจึงคืนในตัวนี้
ครับแคปเลยนะครับวงกลมให้แล้วสำหรับบ่าวอิสราเอล
วงกลมให้นะครับ ตัวที่เน้นๆคัดเน้นๆให้นะครับ หนักไปที่ตัวใดนะครับดูไปที่
เอาเอาตัวนี้วงอีกเอา
สี่หนึ่ง
เอาเอาบ่มั่นใจอีกต้องเอาต้นฉบับวงอีกนะ
ห้าสี่
วงซ้ำนี่ก็ได้แล้วนะ
สี่หนึ่งครับ
ตัวเดียวกัน
เอาหมุนหน่อยครับพี่ฟองฟองทางนี้หน่อยครับขอบคุณครับเอาสแคปครับผม
หมุนให้
หันหนามาจากหน่อยแน่ให้มันเบิ่งหนา
มาครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ
หน่อย แน่ งามๆเออ โอเคโอเค ให้มันใจว่าหนาพี่กำพอง
มั่นใจ
เพราะว่า AI มันเผื่อ AI มันเบิ่งบ่แม่นหนาพี่กำพองนั่นนะ
โอเค
ตัวนี้แล้วเนาะ
อ่าโอเค ตัวนี้
เน้นๆเลยเพิ่นว่าคือหาซีกับหนึ่งสี่หนึ่ง
คนละ นะครับ เป็นเลขบอกบุญนะครับ
อ่ะสำหรับ
เลขสร้างบุญนะครับ
เอาจะได้ ครับ
เอาต้นฉบับมาอีก
ต้นฉบับอีกเตะ
โอ้ยต้นฉบับมาอีก
เอาเอาครบเลย
อันเดียวกันอันเดียวกัน
อันนี้อันนี้ต้นฉบับดีกว่ามีลายเซ็นด้วยลายแทง
เซียนด้วย
มีลายเซ็นไล่พองๆด้วย
วงกลมให้แล้วนะครับบ่าวอิสราเอลเด้อ
พารวย
อันนี้เป็นต้นฉบับเป็นบ่ค่ะ
ครับบ่าวอิสราเอล
ครับ
บ่าวเบิ้งไลฟ์สดจะบ่าวตัวนี้บ่าว
ครับผม
โอ้เบิ้งไลฟ์สด
ต้องบ่ค่ะถูกต้องบ่
เบิ้งเบิ้งให้ถือซ่องเด้ออย่าอย่าไปเบิ้งซ่องป้อมเด้อ
เออ
ไงถือซ่อง
ตัวเลขมันใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะบ่าวอิสราเอลอันมันใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะงวดนี้
แปดสิบเก้าสิบ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้
90เปอร์เซ็นต์นะคะ
มันใจเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับวรบกวนบ่าวอิสราเอลแล้วครับขอบคุณครับบ่าวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชม สายตรง
สวัสดีครับบ่าว
บ่าวอิสราเอล
เราก็ตั้งแต่วัน
บ่าวอ่าโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับเด้อนะครับวันนี้ขอให้ปังๆเนาะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหึ
อ่ะขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ
อ่ะทุกอย่างนะครับผมบอกแล้วว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับ เลขบอกบุญถ้ายังไงก็ตามกันต่อคุยกันต่อแล้วกันวันนี้ผมกับทีมงานทุกท่านนะครับ
สายตรงจากอิสราเอลนะครับเพิ่นโทรมาบอกมาย้ำนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับสำหรับแนวทางสามตัวนะครับ
แค่แต่สองคนเนาะ
คนทุนน้อยนะครับหนุ่มอิสราเอลนะครับเพิ่นโทรมาบอกมาย้ำให้นะครับทีนี้ครับเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้หนึ่งสี่หนึ่งนะครับสองตัวก็สี่หนึ่งนะครับกับ 54 นะครับที่วงกลมสีแดงๆนะครับเดี๋ยวเป็นชุดเน้นนะครับของหนุ่มอิสราเอลนะครับ
เป็นกำลังใจให้แอดนะที่เดินทางจาก
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ทางไลฟ์สดนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
ไม่ขออะไรมากเนาะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ
แนวลึกลับอิสราเอลปล่อยวันนี้นะครับ มาตามนัดนะครับอ่ะผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ
เป็นบรรยากาศสดๆวันนี้นะครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะต่อไปครับเจ๊แพรเด้อเจ๊แพรมาแล้วเจ๊แพรมาแล้ว
ต้องบอกหวานๆสิว้าวว้าวว้าว
เป็นทีมงานนะครับ ที่มารอติดตามตัวเลขแนวทางรับอิสราเอลนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
มามาแล้วมา
ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ ตัวเลขของรับอิสอิสราเอลนะครับ ขอให้ขอให้โชคโชคมันหมานๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับ